สวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Mesara นะคะ วันนี้จะมา นำเอา Wallpaper นะคะของ iOS สิบหก นะคะ ที่กำลังที่จะ เริ่มมีการ พัฒนานะคะให้เป็นเวอร์ชัน iOS สิบหก นั่นเองเนาะก็วันนี้ก็มีภาพของ Wallpaper มาฝากกันก่อนให้ได้ใช้กันก่อนนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคอนเซปต์ของเขาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะที่จะใช้บน iPhone สิบสี่ นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ ใครที่อยากใช้ก่อนเนี่ยตามมาเลยนะคะ ก็ให้ทุกคนเนาะ เข้าไปยัง ทวิตนี้นะคะ สักครู่นะคะ เพราะว่ามัน เพิ่งอัปเดต Twitter นะคะ เดี๋ยวเราใช้ ใช้แบบนี้ก็ได้นะคะ สมมุติว่าใครที่เปิดเข้ามาเนาะ นี่นะคะ เราจะเราจะเห็นนะคะว่ามี Wallpaper ให้เราเลือกโหลดเนี่ย ก็จะมีอยู่สีสีนะคะ ที่เขาให้มานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้หลักๆเนาะ ก็จะมีอยู่สีสีนะคะ เราสามารถที่จะเลือกแล้วก็ดาวน์โหลดขึ้นมาได้เลยนะ กดตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็ได้นะ หรือใครจะสะดวกแบบนี้แล้วก็แต่แบบนี้บันทึกไปยังรูปภาพได้เลยนะคะ บันทึกไปยังรูปภาพนะคะ อ่าสำหรับ ข้างล่างตรงนี้จะเป็นของ Mac นะคะ MacBook Pro นะคะอ่าเป็นภาพ Wallpaper ของคอมพิวเตอร์ก็ได้นะคะ เราสามารถเอาไปเป็น Wallpaper ของคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยนะคะ หรือว่าโน้ตบุ๊กก็ได้นะ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ กดค้างไว้แล้วก็บันทึกได้เลยนะคะ แค่นี้เนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปยังรูปภาพนะ เสร็จเรียบร้อยก็ ตั้งให้มันเป็น Wallpaper นะคะ ตั้งแบบนี้นะคะ ก็เซตเป็น ภาพพื้นหลังนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตั้งค่า ทั้งคู่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นั่นเองนะ นี่เนาะ ก็จะประมาณประมาณนี้นะคะ โอเคนะคะ วันนี้มาฝากกันเพียงสั้นๆแค่นี้นะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ